ครับ
จ้าลุงวัน สวัสดีจ้า
ครับ อ๋อ สาววันนาตัวนี้
แม่นตัว เป็นจังได๋ เฮาเป็นตาได้บ่นี่
เออ เดี๋ยว
อันลุงวัน
ครับ
เลขเฮาให้ 43 มันคือไปออกใต้ล่าง หื้อตรงๆ มันมาคักแท้ล่ะ
เออ ไปตัวหวานนี่ไปได้มาไปจังซั่นอยู่ สาววันนายังว่าอยู่
มันคือแล่นลงล่างเนาะ เสียดายหลาย ตรงเลยแม่เนาะ 43 ตรงๆ เลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่างวดนี้ได้แล้วแม่นบ่จ้า
ใช่ว่า
ได้ไปงวดนี้ได้แล้วเนาะ
ครับ ครับ เคลียร์ไว้แล้ว โอ้ สาววันนา เอา ค่ะ บ่สาววันนา
เอาตัวลุงวัน เอาตัว
เอา ก่อนอื่นขอสวัสดีสาววันนา
ค่ะลุงวัน
ขอสวัสดีเอฟซี
ค่ะ
ที่ติดตามเลขของลุงวันเนาะ สาววันนา
จ้าลุงวัน
เอา พบพ้อกันในงวดประจำวันที่ 1 มีนา ตัวมันบ่สาววันนา
แม่น งวดนี้ แม่นลุงวันสัญจรในงวดนี้ เฮาสู้เขาเด้อ
ครับ ครับ เอา บาดนี้เอาเลขเด่นให้เอฟซีเพิ่นไปก่อน สาววันนา
จ้า เด่นจ้า
เด่นสามตัวก่อน 479
479
ครับ 479 แล้วก็เอาเท่านั้นก่อน แล้วก็พอ
จ้า
แล้วปะไอ้เด่น เขาสิเด่นให้ 4 กับ 9 งวดนี้สาววันนาสัญจร
4 กับ 9 เด้อ สัญจร
ครับ จ้า 4 กับ 9 ตรงนี้ละ 479 แต่ว่าดึงมาคือ 4 กับ 9 ให้ ค่ะ เอฟซีก่อน
ค่ะลุงวัน
บาดนี้เลขสองตัวสาววันนา
ค่ะ
เอาก่อน หลักสี่
จ้า
42 46
42 46
72 76
72 76
92 96
92 96
ลองเลขสามตัวสาววันนา
จ้า
542
542
แล้วก็ 546
546
ยังมาแล้วก็ไอ้ 592 596 นะสาววันนา
592 596
ครับ ครับ แล้วเขาจะสิฟันธงให้เอฟซีอีกไหมเนาะ สาววันนาเนาะ ใกล้โค้งสุดท้ายก่อนเนาะ
แม่นจ้าลุงวัน แต่ว่าเลขลุงวันบ่ค่อยออกล่างเนาะ งวดนี้จังได๋มาแล่นทีลีไปทางล่าง
ครับ บาดนี้มันคือสิมาเถิงมังสาววันนา งวดนี้คือสิไปสองเทื่อนี่เป็นไปได้บ่
ก็ยังว่าเนาะลุงวันเนาะ ให้มาเถิงมันเป็นสูตรหวยบนเนาะ เฮาก็สิบ่ได้เบิดหลายจังซี้แหม
ครับ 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 เพราะว่ามันสูตรหวยเถิงมันลงไปเลข อย่างไหนยังว่ามันเป็น4กับ7มันบ่แม่นหมองกันนะ
แม่นจ้า
4 3 4ยังไงจ๋าถามแม่น เลขงวดนี่คันบ่ผิดนี่ก็แม่นนี่ล่ะไอ้ระวัง4กับ9น่ะสาวนาก็สิแม่น4 2 4 6 9 2 9 6นี่ล่ะ
จ้ามักลักเก่านี่แล้วลุงวัน
ครับบัดนี้แต่ว่ามือโค้งสุดท้ายของวันที่30เขาสิมายืนใน FC ว่าไอ้4กับ9เขาสิปัดตัวใดให้เท่านั้นนะสาวนา
ค่ะลุงวันกะสิฟันอีกโค้งสุดท้ายเนาะรอลุงวันไปเสี่ยงไปหยังก่อน
ครับครับโค้งสุดท้ายก็อธิษฐานไปเรื่อยๆก่อนบาดนี้แต่ว่าที่เขามันจะ วางว่าเดี๋ยวมี3หลักนี่นะสาวนา FC ก็มี479นี่นะ
จ้าเลขสามตัวนี่ล่ะจ้า
ครับ ครับแต่ว่าสองปักโตเขาก็กบให้สิหน่อยลงก็มีแค่นี้นะสาวนามีหลัก4
อืม
2 4 6 7 2 7 6 9 2 9 6ก่อน
จ้าลุงวัน
บาดนี้เขาหูแล้วว่า4กับ9มาหมดเลขงวดประจำวันที่1มีนานี่
อืม ค่ะ
แต่ว่าสิไป4หรือไป9บาทนี่สิเพียรเบิ่งดีๆแล้วก็สิพันธงให้ FC ในมือประจำวันที่พุ่นน่ะ28 29พุ่นน่ะเนาะสาวนาจอๆก่อนเนาะ
อัน ลุงวันอันงวดนี้เลขออกเร็วเด้มันมีเก้ามื้อ
ไอ้วันที่
กุมภา
28บ่แม่นมันมี28มื้อเนาะ
จ้าลุงวันเขาก็เอาจัก 27
โอ้ 28ตัวเรามีนะวันก่อนไอ้กุมภามื้อแม่นก็สิใส่กับวันที่2ประมาณ 27นะสาวนา26
27ซะ
27นี่นะ
จ้า27เดี๋ยวสิโทรไปใหม่เนาะลุงวันเนาะ
ครับครับครับ27สาวนาแต่ว่าให้ ซีเอานี่ไปพิจารณา เนาะ
จ้าลุงวันค่ะ
เอาไปหาเพิ่นกันหน้าเป็นยังไงเป็นจะได้กินทานน้ำเพิ่นบ่เอาซีกับเก่าเขานี่ไปหาเบียดใส่กับเพิ่นมึงดู
จ้าลุงวัน
ก่อนแต่มือนั้นเขาก็สิพันธงให้ FC อีกเทื่อนึงมือวันที่27นะสาวนา
ค่ะลุงวันค่ะ
เพราะว่า กุมภามันมี28มื้อเนาะสาวนาเนาะ
จ้าจ้าลุงวัน
ลืม
จ้า
ครับครับ
มันน้อยงวดอีกเดือนนี้
เอา ครับ
จ้า
ครับครับสาวนา กำลังใบสูตรนี่เบิ่งว่าเสี่ยวเรียกประกบใส่3ตัวให้ FC เบิ่งเป็นงวดแรกนี่นะสาวนาอยู่นี่
ค่ะลุงวัน
เพราะว่าในหลักสูตรหลักร้อยมาดีๆจักน้อยเนี่ยก็เลยสิ มาใส่ให้ FC ในมือวันที่27กุมภาพันธ์จังพอๆกันมาอีกเพียงหนึ่งเนาะสาวนาเนาะ
ค่ะลุงวันค่ะค่ะ
ให้ FC เอานี่ไปก่อนนี่นะที่ลุงวันประกบมาเนี่ยมีหลัก4หลัก7หลัก9เดี๋ยวสาวนาอธิบายฟังดอกครับวิ่ง4ก็วิ่ง9ไปก่อน
ค่ะลุงวันจ้า
มือนั้นเขาก็สิเน้นให้ดาบเดียวกับเก้าก็เก้าซีก็ซีไปเลยเท่านี้นะสาวนาวันนี้
ค่ะลุงวันจ้า
ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีสาวนาเพียงเท่านี้ก่อน
จ้าลุงวัน
ขอสวัสดี FC เพียงเท่านี้ก่อนพบพ้อกันใหม่ในมือวันที่27ช่วงนี้นะเนาะ 8-9 โมงแล้วเนาะสาวนาเนาะ
จ้าลุงวัน ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะลุงวันจ้าจ้า
ครับขอขอบคุณสาวนาขอขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องของสาวนาเนี่ยและติดตามเลขของลุงวัน
จ้าลุงวันจ้าขอบคุณหลายๆจ้ารักษาสุขภาพลุงวันขับรถระมัดระวังจ้า
ครับครับสาวนา
จ้าสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะเลขวิ่งสายพระธุดงค์ทางลุงวันให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้ะเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมจ้ะงวดเก่านั่น43จะให้บนแต่ไปออกล่าง เลขของลุงวันเป็นเลขบนเด้อค่ะเป็นเลขชุดบนอย่างเดียว แต่ว่างวดบางหันแล่นลงล่างแทเล่พี่น้องจ้า เอาตามต่อในงวดวันที่1มีนาคม67เด่นบนนี่ลุงวันให้มามี7มี4มี7มี9เลขเด่นมี3ตัวคือมี4มี7มี9วิ่งก็คือมี4กับ9จ้า แต่ว่าลุงวันจับให้มี42 46 72 76 92แล้วก็96เลขจะมี6คู่เด้อจ้ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเพิ่นสิมาตัดให้อีกหน่อยลุงแต่สำหรับเลข3ตัวมี542 546 596แล้วก็592จ้ะ เลขกะจะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ ฝ้าวไปหาจับใบเด้อค่ะแต่ว่าเลขลุงวันเป็นเลขชุดบนผู้ใดมักลางกะต้อยลางไว้แน่จักหน่อยก็ได้ค่ะเพราะว่างวดบางหันมันลงลางเนาะค่ะนี่เลยจ้าสาบนาเปรียบเทียบ ถึงบน ถึงงวดเก่าแล้วก็งวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมจ้ะเบิ่งให้จบฟังให้เข้าใจ ก่อนสินำไปลงทุนเด้อจ้ะ ระวังแน่จ้ะงวดนี้เป็นหวยสัญจรคาดเดาได้ยากกะให้ซื้อด้วยความระมัดระวังจ้ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 สาบนาบอหลายใหญ่ไปก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข่า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้แล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ